นี้ก็จะรู้แล้วว่าที่บ้านแม่ครูนี่จะมีงาน ก็ ก็ได้และส่วนหนึ่ง คือจะได้มา คือจะได้ดีใจแล้วก็จะได้มาคือคือได้แล้วเริ่มได้แล้ว สองก็คือถึงวันที่สิบตอนเช้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มาจากต่างจังหวัด นะมาจากบ้านบ้านไกลบ้านใกล้บ้านอะไรก็แล้วแต่มา ก็จะได้อีกอย่างครั้งที่สองก็คือได้เห็น นะ ได้เห็นได้เห็นได้รู้ได้เห็นว่าทำอะไรมีอะไร เออแล้วตัวที่สามครั้งที่สามที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่จะได้กับ ตัวใหญ่ชิ้นใหญ่ ก็มันจะเป็นอะไรก็พ่อแม่ก็จะน้อมรับพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็น้อมรับเอา แล้วก็ไปพิจารณา เนี่ยถ้ามาบ้านแม่ครู ทิทิติรัตน์วันนี้ ยูทูบ เพราะว่าโอ้โหมีความตั้งใจ กับแม่ครูมากๆเลยนะดูดูดู โอ้ถ้าผมก้มกราบได้เนี่ยผมจะกราบทุกคนเลยนะ แล้วแล้วแล้วมี มี ยูทูบ ช่องไหน ที่เคยมาหาคุณแม่ฐิติรัตน์บอกว่าอยากเห็นพ่อสมุทรสาครมีช่องไหน ให้บอกว่าวันไหนเนาะจะเห็นนี่แหละเห็นแล้วเป็นคนหน้าขี้เหร่ขี้เหร่
อ๋อ
พูดก็ไม่ค่อยเป็น
ใช่ใช่ปู่ที่เป็นปู่ฤาษีไหมครับ
ไม่ใช่ครับพ่อเป็นพ่อตุ๋ยสมุทรสาครวันนี้มากับ กับแม่กับแฟนกับลูกสาวที่เป็นครูหญิงที่จะมาลำอยู่ตรงนี้แหละ ก็จะเป็นลำคนที่สองคนแรกก็จะเป็นแม่ครูลำลำลำก่อน และที่ที่จะมาลำ ที่จะมาลำไหว้วันนี้เนี่ยมันอยู่ที่แม่ครูสัจจะของแม่ครู แม่ครูพูดให้ปู่
โอ้คนได้แอร์แล้วตอนนี้
ปู่ก็ให้แม่ครูแม่ครูก็ถึงทำให้
แอร์เขามีคนมาถวายแอร์
แล้วว่าผมก็พูดกับปู่ปู่ก็ให้ผมผมก็เอาลูกสาวผมมาลำลูกสาวผมนี่เป็นครูสอน
โอ้ยมีคนมาถวายตู้เย็นแล้วก็แอร์แล้วนะคะท่านผู้ชมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ลำนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ถ้ามีพ่อพ่อแม่แม่เอฟ ซีที่จะลำบวงสรวงที่ไหนก็ติดต่อได้
ก็ขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ท่านผู้ชมมีคนมาถวายแอร์แล้วก็ตู้เย็นให้แม่ลัดดาแล้วนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
เป็นครูเป็นอาจารย์สอนเดี๋ยวนี้กำลัง
ที่ มีน้ำใจให้กับแม่ลัดดานะคะท่านผู้ชม
กำลังบุกเบิกสร้างปู่ นาคราชอยู่ที่
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะคะที่พิธีบวงสรวงบ้านแม่ลัดดานะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะคนมาเต็มเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็บวงสรวงเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตาม ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าได้เลขตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
ครับคุณแม่มาไหว้ปู่แปด
เอาค่าเข้ายี่สิบเด้อครับ
<laughs> มีค่าเข้าด้วยอ๋อมาไหว้ปู่แปดศอกขอพรปู่เนาะ
ได้สด
รอจากคลิป
ถ่าย
ระหว่างรอแม่ครูระดา
อาจารย์น้อยวันนั้นแกไปลงลักกิโลแกลงมาจากศาสตร์แกลงขาแห่ ล่างสวมลง
ไม่ได้ไปหาบ่
ครับ
อาจารย์น้อย
อาจารย์น้อยไม่ได้ไปหาบ่
ก็ไปหามาแล้วครับผมแกไปทำพาทำกล้วยตานี <laughs> กล้วยตานีครับแกพาทำกล้วย
ทำเลขกล้วยตานีบ่
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมขอพรเลยนะครับเนาะในระหว่างที่รอแม่ครูรดานะครับท่านผู้ชม
มันต้องเอาไปแช็คลนหน่อยหนึ่งมันก็จะอยู่เลยนิดเดียวลนลนไปมันบีบเข้าไปอยู่เลย
ที่มันนี่
บอกแล้วเมื่อกี้จะเดินมาแล้วเมื่อกี้ เห็นเห็นป้าแกอยู่หรือเปล่า
จงภูมิใจไทย ที่เกิดเป็นเรา
นะครับท่านผู้ชมเนาะในระหว่างที่รอแม่ครูรดานะครับให้ท่านผู้ชมขอพรปู่แปดศอกไปพร้อมกับคุณป้าแล้วก็คุณยายที่ด้านนั่งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสดๆที่บ้านแม่ครูรดานะครับ ศาลปู่แปดศอกนะครับแม่อาจจะเป็นปู่แปดศอกเนาะที่มากระซิบบอกแม่ครูรดานะครับ ครับ
ดีเนาะสดับมันเองเลยเนี่ย
เจริญเจริญ
แปลดิ
ไปไปไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้
ไม่เป็นไรเขาสัมภาษณ์ให้มันละเอียดไงเขาต้องไปตัดต่ออีกยายอาจารย์ ต้องไปตัดต่อ
เรียวยายซี
ทางเชิญ
เดี๋ยว
มาอยู่ใกล้มาอยู่ใกล้
จะได้แล้ว
มาอยู่ใกล้
เวลาพูดตัวเลขยาย
ของตั้งกล้อง
มาอยู่ใกล้ขาอ่อนแรงเนี่ยเนาะ
บอกกดให้คอยน้ำเด้อกดให้คอยน้ำเด้อคอยที่เป็นฝ่าได้เนี่ยเออพี่เก๋ดูให้หน่อยค่ะ
ทำไมไม่เลยไหม
ดูให้งามงาม
ขยับขยับมาทางนี้หน่อย ตรงกลางใกล้ๆศาล
นะครับ
ไก่จานกับ <coughs> กำนันได้ไหม ครับได้ครับผมโอเคสวยอยู่ครับผมกล่องเทคหนึ่งเทคสองกล่องเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องสามกันครับ
กล้องสามเดี๋ยวก่อนเด้อครับ
เลย
เขาบอกว่าถ้าไม่มีผมมันเสียงฮาไม่เกิดขึ้น พวกขี้ดื้อเด้
แม่เอาฮาครับ
ไม่เอาฮาครับ
แม่เอาฮา
เอาสัมผัสเองเลยเด้อผมไม่ได้สัมผัส
ครับผมจะสวัสดีอย่างเดียวเดี๋ยวจะให้น้องๆกับน้องนิวก็น้องเก๋เป็นคนสัมภาษณ์นะครับ
นิวน้องๆนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นติดตามตลอดเพิ่นสิมีข้อมูลหลายกว่า
อ๋อครับผมมาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหนึ่งสองสาม
ครับสวัสดี
สวัสดีครับแม่ครูรัตดานะครับ
ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่อง ยูทูบ ช่องลูกนิวพารลูกนิว
ครับ
นำโชค
ครับแม่
ลูกน้องพารพารวย
ครับ
แม่ดวงพารวย แล้วก็อีกหลายหลายๆช่องใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ครับ
ช่องมนทการ
ค่ะ
ครับ
มนตการพารวยไอ้พองพอง
ไอ้
ไอ้พองพอง
บ่าวอีสานทิศแก่น
บ่าวอีสานทิศแก่น แล้วก็
พี่นิว
พี่นิว
เพชรพารวย
เพชรพารวย
อาจารย์อุกลัน
อาจารย์อุกลันนะคะ ทุกช่องนะคะ
ครับเมื่อกี้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าคุณแม่สวยมากเลยวันนี้ เขาบอก ครับ
คุณ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เนาะ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ให้ได้แม่ให้แม่ครูได้ทำพิธีบวงสรวงเนาะ
ครับ
ถือว่า งานบวงสรวงวันนี้ราบรื่น
ครับ
ดีมากค่ะ
อืมครับก็คือว่าขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับ ก่อนที่คุณแม่จะจัดงานบวงสรวงในวันนี้นะที่ที่ผ่านมานี่ปู่ได้มาบอกอะไรไหมครับแม่
ก็มาบอกหนึ่งห้านั่นแหละจ้ะ
โอ้นะครับผมหนึ่งห้านี่บอกที่ว่ากระซิบบอกเป็นตัวใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ เหมือนคนมาพูดมาตะโกนบอกเหมือนงวดเก้าเก้าห้าอย่างนั้นเลยจ้ะ
ครับอืมครับคล้ายๆกันมาบอกในลักษณะ
เสียงคนแก่ค่ะ
อ๋อครับเสียงคนแก่
เป็นเสียงคนแก่มาบอก
ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวคุณแม่คิดว่าเป็นเป็นปู่แปดศอกหรือว่าเป็นปู่ดำครับแม่
น่าจะปู่ดำนะคะ
อ๋อครับผม
ปู่ดำนั่นแหละที่บอกค่ะ
ครับ
แล้วงวดเก้าเก้าห้าที่ที่ปู่มาบอกเป็นปู่ดำหรือปู่แปดศอกคะ
ปู่ดำค่ะ
เป็นปู่ดำ
เพราะว่าจะฝันเห็นแต่ปู่ดำประจำเลยค่ะ
ปู่ดำ
คือฝันว่ามามาชูคออยู่ใกล้ๆประจำเลยนี่นะแต่ไม่ได้บอกหวยแม่ครูก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
คือถ้าจะนอนนี้ก็เหมือนกับมาอยู่เคียงข้างเหมือนกับจะให้เห็นอย่างนี้นะจ๊ะจะว่าฝันก็หลับหลับตื่นตื่นเพราะแม่ครูไม่ค่อยได้นอน ดูแลแม่ป่วยติดเตียง
ค่ะ
ท่านเมื่อยให้พลิกตัวตลอดค่ะ
ค่ะก็แต่ว่าเหมือนหลับหลับตื่นตื่นๆเหมือนมีเป็นองค์ปู่
ค่ะ ค่ะ เสียงคนแก่ ไอ้ที่ว่าฝันองค์ปู่ดำนั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
จะมาให้เห็นรูปร่างเลย เหมือนอยู่ที่ตำหนักนั้นเลย
ครับ
ปู่พญางูใหญ่งูดำนะคะ
ครับผม
เป็นพญางูงูใหญ่ตัวสีดำ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่มาที่ไปที่คุณแม่สามารถสื่อกับปู่ได้หรือว่าปู่ท่านมาปกปักดูแลรักษาคุณแม่เนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุอันใดครับแม่ทำไมถึงคุณแม่มีเซนส์หรือว่าปู่เนี่ยมาอยู่กับคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่แม่เป็นผมแบบนี้
อ๋อ
ชัดเจนเลยจ้ะ
ครับ
ตั้งแต่แม่มาอยู่ตรงนี้
ครับ
ได้ประมาณสองเดือนผมแม่ก็มาเกิด
ครับ
แล้วแม่ก็รู้สึกได้เลย
ครับ
ใช่ยามที่แม่ลำบากแม่มีทุกข์แม่ไม่สบายก็จะเห็นแต่ปู่ที่แก่มากมาอยู่เคียงข้างแม่
อ๋อครับก็คือผมที่ข้างหลังที่คุณแม่มีอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าผมอะไรครับแม่
ผมแม่มวยนางนี
อ๋อแม่มวยนางนี
หันมาสักนิดได้ไหม
ขอ ขอดูได้ไหมครับ หันมานิดนึงอ๋อ
ครับแม่มวยนาง
นี่นะครับ
อันนี้เป็นเองเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะเป็นเองเลยค่ะ
เป็นได้กี่ปีแล้วแม่
เป็นได้สองปีค่ะ
สองปี
เป็นก่อนวันเข้าพรรษาเป็นวันพระ
โอ้ <laughs> ครับก็คือก่อนที่แม่จะมาอยู่ในจุดจุดนี้เนี่ยเมื่อก่อนคุณแม่ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
ไม่เคยเชื่อเลยจนชีวิตลำบากมาก
ครับ
จากที่มีทรัพย์สินเยอะแยะ
ครับ
ไม่เคยเชื่อตอนนี้มอบกายถวายชีวิตให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาหมดแล้วองค์ปู่ย่าพญานาคหมดแล้ว
อืมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนท่านมาช่วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็คือจากคนที่มีฐานะเอาง่ายว่าคนรวยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
จากคนรวยก็เลยแบบดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดเลยใช่ไหมแม่
สุดเลย
ครับเมื่อก่อนนี้บ้านหลังคุณแม่ตรงนี้บ้านหลังเบ้อเริ่มเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
โอ้บ้านแม่
มีรถมีอะไรเยอะแยะ
ครับ
ทุกชนิดรถทุกวันนี้
ครับ
อย่าพูดเลยนะแต่ก็ได้มอไซค์มอไซค์ขี่แล้วนะลูกเนาะ
ครับแต่ว่าทุกวันนี้ที่อยู่มาได้ก็คือว่ามีบารมีปู่ท่านช่วยใช่ไหมครับ
มีบารมีปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์นะ
ครับ
ถ้าว่าได้เล่นปีพาทละนาดกองใหญ่เนี่ยน่าจะหนึ่งวันหนึ่งคืนเลยนะจริงเยอะแต่ที่แน่ๆก็องค์ปู่พญางูใหญ่ปู่ดำแสนสิริองค์ปู่องค์ย่าพญานาคนั่นแหละจ้ะ
ครับ
คือพ่อผมหอมแม่มวยนางนี้ก็คือองค์ปู่พญานาคนั่นแหละจ้ะที่มาเกิดนี่นะ
ครับ
ปู่แปดสอง
ก็คือที่ว่ามาเกิดปู่ที่มาเกิดกับคุณแม่เนี่ยอยู่ดีๆก็มาเกิดโดยไม่มีสาเหตุเลยใช่ไหมครับแม่
สาเหตุค่ะแต่ก็ให้ฝันเลย
อืมครับ
ฝันเห็นอยู่ฝันอยู่เป็นลางให้เราได้รู้ไง
ครับ
ใช่
ฝันแบบไหนคะคุณแม่
ตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่บ้านตรงนี้เนาะอยู่บ้านหลังใหญ่นู่นดูแลแม่ป่วยติดเตียงฝันว่า งูใหญ่มาจากทางทิศตะวันออกงูดำ
ค่ะ
ใหญ่มากเท่าขาแข้งเลย มารัดตัวแม่ครูจากนี่มาถึงนี่
ค่ะ
แม่ครูตะโกนจนเหงื่อแบบหลับกลางวันแม่ก็หลับเนาะเพลียที่ดูแลแม่นะ เหงื่อเต็มตัวแม่ครูเรียกให้แม่ช่วยแม่ก็ไม่รู้สึกเนาะต่างคนต่างหลับ
ค่ะ
อุ้ยกว่าจะตื่นได้นะ รัดยิ่งตะโกนยิ่งรัดยิ่งตะโกนยิ่งรัดจนแม่ครูน่ะหมอบลงอ่ะ
ค่ะ
งูนั้นก็ไม่คลายออกนะ จำได้ติดตาเลย แล้วก็คืนต่อมาฝันว่าผมแม่ครูน่ะ เป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้ เป็นองค์ปู่พญานาค เจ็ดเสียน ขึ้นสูงอ่ะเป็นองค์ปู่พญานาคที่มีเจ็ดเสียนนั่นนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละมาอยู่นี่ก็ได้สองเดือนก็มาเป็นแบบนี้
อ๋อ ค่ะก็เหมือนว่ามีฝันก่อน
ใช่ค่ะฝันก่อนใช่ค่ะ
ก่อนที่ท่านจะมา แล้วแนวทางโชคลาภ แม่ให้ถูกมากี่งวดแล้วคะ
โอ้ยงวดก่อนๆนั้นไม่ได้นับจนปู่เทพท่านรู้ว่าแม่น่ะฝันแม่น
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่อวดอะไรนะ มันก็มีหลุดบ้างแต่ ส่วนน้อยที่จะหลุด
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มีลูกนิวแหละมาก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เนาะ
ครับ
นั่นแหละ
ครับหลังๆมาก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
เข้ามาเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม หลักๆงวดนี้เป็นงวดที่สี่
ค่ะงวดที่
ครับ
ที่ที่เข้ามาติดติดกันเนี่ยก็คือสี่งวดหรือ
สี่ก็ขอ สี่งวดสามงวด
สามงวดติดแล้ว
ใช่ค่ะนี่งวดที่สี่เนาะยังไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะพ่อพ่อแม่แม่
อืม
เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับงวดวันที่
แม่ครูก็อยากให้เข้าทุกงวดนะคะ
สิบหก ครับ
ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ทุกข์ยากลำบากกันเหลือเกินเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวไหนบ้างครับผมจะให้ปลดหนี้ปลดสินครับ
ก็คือห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดค่ะ
อืม
ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
ห้าหนึ่ง
ใช่
ห้าหนึ่งมีที่มาไหมคะแม่
ห้าหนึ่งก็คือเลขความฝันนั่นแหละจ้ะ คนแก่มาตะโกนบอก เหมือนกับเลขเก้าเก้าห้าอย่างนั้นเลยจ้ะ
เหมือนงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมก็คือว่ามา
แต่นี่ฝันได้ตั้งแต่ต่องวดนะ เก้าเก้าห้านั้นเหมือนจะโค้งสุดท้ายเนาะลูกเนาะ
ครับใช่ครับ
นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าห้าหนึ่งเพื่อนท่านมาให้ต่องวด
ใช่ค่ะ
แล้วห้าเจ็ดล่ะคะแม่
ห้าเจ็ดเห็นกับไข่พญานาคเพิ่งเห็นได้สองวัน คือแม่ครูขอ ขอว่าให้เข้าอีกนะพ่อนะ
ค่ะ
นั่นแหละเดินไปเดินมาก็เห็นวันนี้ยิ่งแต่ชัดมาก
เห็นเป็นสีอะไรครับ
ก็สีธรรมดานั่นแหละสีขาวๆค่ะ
สีธรรมดา
อืม
เป็นตัวเลขชัดเจน
เป็นตัวเลข
ชัดเจนมากค่ะ ตัวใหญ่ด้วยงวดก่อนเห็นเก้าห้า แล้วก็มาฝันก็ได้เก้าเก้าห้านะคะ
เป็นตัวเลขตรงกัน
ใช่ค่ะ
อื ก็คือว่าในลักษณะที่ปู่ท่านมาตะโกนบอกหรือว่ามากระซิบใส่หูเนี่ยมาเหมือนกันเลยใช่ไหมแม่กับงวดที่แล้ว
ใช่ค่ะมาเหมือนกันเลย
ครับผม แต่ว่าก็ปู่ท่านก็ให้แม่นจริงๆเนาะแม่เนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่ความฝันคุณแม่ก็อาจจะเห็นกับ กับปู่เห็นกับก้อนหินหรือว่าไข่พญานาคอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ
อ๋อครับผมส่วน
เห็นบอกว่าจะมีมีเลขทูบด้วยใช่ไหมน้องนิว
เลขทูบ
ยังไม่ได้จุดเนาะ
อ๋อเลขทูบยังไม่ได้จุดครับ
คอยดูใกล้วันก่อนค่ะ
ครับไม่แน่ปู่ท่านอาจจะมาบอกเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ก็ไม่แน่เนาะยังอีกตั้งหลายวันอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้สองสองคู่ไปก่อน
ค่ะได้สองคู่ไปก่อน
เลขสามตัวอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะก็ว่าแน่หรอกจ้ะ คอยไปดู
ให้ครับแม่ครูยกสักนิดนึงเนาะ
อ่ะยกตัวเลขให้ดูนิดนึง
ได้ไหม โอเค แค่นี้เลยเนาะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าเจ็ด หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะครับ
หนึ่งห้า ห้าเจ็ด
หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้ากลับไปด้วยเนาะค่ะ
ตัวเลขแค่นี้เองเนาะ สามตัวยังไม่มีนะครับ
แน่ๆสามตัวอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ
ใช่
หนึ่งห้าเจ็ด
อาจจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ด
สามตัวนึงเนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดก็ได้เนาะ ใช่ครับ
ก็ได้
อาจจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
พิจารณากันดูแล้วกัน ครับ ก็
นะครับผมเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นแนวทางแน่เนาะ
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอ
จงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ งวดวันที่สิบหกนี้ก็ขอให้ มีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ สาธุ
ขอสอบถามคุณแม่นะคะสำหรับเลขทูปนี่คุณแม่จะจุดไหมคะวันนี้
คอยดูก่อนนะลูกเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวโทรบอกเนอะ
อ๋อค่ะแม่
นั่นแหละคอยดูก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าปู่ท่านมาบอกเป็นตัวก็ไม่ต้องจุดใช่ไหมครับ
ไม่ต้องจุด
ไม่ต้องจุดหรอก
นั่นแหละ
ครับ
หกสามก็ไม่ออกเนาะมาออกเลขฝันอย่างนี้อ่ะเผื่อปู่ให้มาเข้าฝันบ้างคละกันไปเนาะค่ะ
ค่ะ
เผื่อท่านมาให้โค้งสุดท้ายวันที่สิบสี่สิบห้า
ใช่นั่นแหละลูก
ครับ
ครับ ก็รอรอติดตามเนาะรอไว้ก่อนนะครับ
ค่ะแม่ครู แม่ครูให้พรกับ เอฟ ซี ที่ติดตามแม่ครู
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีชัย มีโชคมีหมานนะคะ รวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะสำเร็จทุกด้านนะเจ้าค่ะ
ครับสาธ
สาธุค่ะ
ุ
สาธุ
ตัวไหนคะแม่
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ เป็นแนวทางนะคะ
สาธุ
พ่อพ่อแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี
แม่ครูง่วง
ค่
ครับผม
นอน
ะ
เนี่ยครูจะง่วงนอนแล้วเนาะเบอร์เบอร์แล้วเนาะ
ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
เป็นขึ้นมาเอง
ไปยืดมาเด้อผมเคียงเอวเด้อทำไมได้มาอยู่อย่างนี้ได้เป็นแบบนี้
เป็นขึ้นมาเอง
เข้าไปข้างในได้นี่ข้างในนี่ ก็ม้วนเข้าไป
ม่วนขึ้นไปข้างในเลย
ใช่